วิถีชีวิตแม่ค้า ชาวตลาดลานดอกจานอำเภอเขมราฐเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวนี้ฝนตก อึ่งกำลังออกออกปีละเทียออกปีละครั้งนะครับผมอึ่งเข้าอึ่ง ปีละเทีย แม่ค้ากำลังชุลมุนกับการค้าขาย สองฝากฝั่งโขง นี่อำเภอเขมราฐเป็นทางโขงเด้ออึ่งไข่อึ่งไข่พี่น้อง อึ่งไข่ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ <laughs> คุณ พี่น้องกำลังมาโอ้หลาย